สวัสดีค่ะ T Sarah พาไปล่องแพไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูค่ะ ในการล่องแพนี้เราจะได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วในระหว่างทางนะคะ เราได้เจอน้ำตก สายฝนค่ะ แล้วโชคดีมากๆเลยนะคะ เราได้เจอสายรุ้งในช่วงนั้นด้วย ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิ
ถ้าน้ำท่วมยอดไม้เนี่ย
น้ำ
ยอด
ยอดเลยเนี่ย
ต้นด้วนเนี่ยเหรอ
ค่ะ
มิดเลยเนี่ย
สูงมากค่ะสูงมาก
คิดดูแล้วกันว่ามันสูงขนาดไหน
น่าจะ100 เมตรขึ้นไปนะคะ สูงตรงนี้100 เมตรขึ้นไปค่ะ
ทำไมหงวนแท้
โอ้ธรรมชาติประเทศไทย
ค่ะ ใช่มีอะไรที่ยังสวยงาม
มีถ้ำแห่งผาน้ำย้อย
สวย
แบบมาก ๆ เลยค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ดูด้านขวามือนะคะด้านขวามือ
ก็หันหน้ามาดิ
ผา
อ้าวนี่เป็นหน้าผา
ผาขาว
ขาขาวเหรอ
คะ
ผาขาวผาขาว
ผาอะไรนะ
ถ้ำผาโว ถ้ำผา
ถ้ำขาวโว
ถ้ำผาโบตรงผาโว ตรงนี้เรียกว่าถ้ำผาโวนะคะ
ถ้ำ
เนี่ยตรงนี้สวย
ขาวโว
แต่
ผาโว
ขาว
ผาโบ
ผาโว
อยู่
ผาโบ
ฮะฮะขอโทษ
เห็นไม่รู้จงโปงเงิน
ชุมพรเขา
ขาวโวขาว
ขอ ชมวิวน้ำตกขวามือนะคะ
ตกโอ้น้ำตกจริงๆเลย
น้ำตกก็เกิดจากต้นไม้ที่มันปกคลุมข้างบนนะคะ แล้วมันก็จะอุ้มน้ำเอาไว้ แล้วก็มันก็จะปล่อยน้ำมาในช่วงที่มันไม่มีน้ำฝนตกลงมากลายเป็นน้ำตกค่ะ
ระวังแกง
แล้วนะคะ
ต่อไปก็ผาแหงนครับ
ค่ะ
อะไรนะอะไรคะ
อันนี้ผา
พญานาค
ปลาพญานาคโอ
แงน ผาแงน
้ พ่อสวยไหม
ถ้าไม่แหงนก็ไม่เห็น
ถ้าไม่แงนไม่
อ๋อ
ผาแงนผา
เห็นค่ะถูกแล้วค่ะ
ผาแหงนผาแหงน
แงน
ตั้งชื่อถูกมากเลยนะคะ
อาผาแงน ถ่ายพ่อถ่าย
ความร้อนใต้โลกมันดันหินขึ้น
ถูกมากไม่แพงค่ะถูกมากคือไม่แพงค่ะนี่
แงนแล้วยัง แล้วกลับกล้องไม่ได้
ถ้าไม่เงยไม่เห็นนะคะ
แงนพ่อแงน
ไม่เงยไม่เห็นค่ะผาแงน
100 เมตรนี่เนี่ย
นะคะแงนแงนอีหลีค่ะแงนคักคัก
นั่นแหละ ไม่แงนไม่เห็นนะคะ
แงนคักคักเลยค่ะ
อะไรเสียงหนังแป๊บแป๊บแป๊บ
เอาแงนแต่อยู่เมืองก็ป่าหมดนะครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ขาไม่เหลือนะคะ
เขาพูดเลยเหรอ
อย่าบ่เหลือบ่เหลือ
ยืนในใกล้ผู้ใดดอก
น้ำตก
เป็นน้ำตกไง
ทีลอโจใช่ไหม
ที่รอจอครับ
ทำไมมันเสียงดังแบบนี้
น้ำตกทีลอโจนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกทีลอโจ
ว้าสวยแฮะ
สวยสวยมากเลยค่ะ น้ำตกทีลอจอค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ เนี่ยถ้าไม่ล่องแพมาไม่เห็นนะคะ เพราะมันดูจากจุดอื่นไม่เห็นค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากหน้าผานะคะ นุ่นหน้าผาที่สูงชันเป็น100 เมตรเลยค่ะ เน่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 
พี่สังเกตดูครับน้ำที่ไหลมาจากข้างบนนี่จะใสมาก
ฝ่ายกว่าข้างล่างอีก
ใสกว่าข้างล่างครับ
เหรอ
ใช่เนาะ เน่เน่เน่ที่มันเป็นไอ้สีเขียวๆเนี่ย
สวยมากเลย
ตะไคร่น้ำน่ะ
ดูให้หน่อย
ที่มันติดอ่ะ
มันเป็นน้ำหยดออกมา
นี่ใครไม่เห็นของจริง ๆ ของเป็นๆมาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมที่น้ำตกสายฝน
โอ้นี่ไงนี่ไงมันเป็นสายฝนเห็นไหม
น้ำตกสายฝนใช่ใช่ใช่นี่มันเหมือนฝนโปรยปลายลงมานะคะ
อ๋อน้ำตกสายฝนเนาะ
เหมือนสายฝนโปรยปลายลงมา
เป็นทั้งปีเลยเหรอเนี่ย
เป็นทาง
เป็นเฉพาะลุง
เอ้ยสวยมากสวยมากเลยค่ะ
อ๋อเฉพาะหน้าฝน
มีลุง สวยมาก สวยมาก สวยมากค่ะ นี่น้ำตกสายฝนนี่ค่ะเหมือนฝนโปรยปลายลงมา
ถ้ามัน มีแดดก็จะมี
มันต้องมีแดด
เหมือนฝนโปรยปลายลงมาจริงๆนะคะ
มันถึงจะมีลุง
ถ้าไม่คิดว่าเป็นฝนก็คือหิมะแล้วกันค่ะ
แดดกำลังจะมาเอา
อ้าวอ้าวแดดกำลังจะมา
สาธุขอให้เห็นลุง
ครับผม
สวยมากเลยเห็นไหม
ข้างล่างข้างล่างโอ้
สายลุงนะครับ
ข้างล่างข้างล่าง เอาข้างล่าง
สวยมากเลยสวยมาก
ข้างล่าง สายลุงเจอสายลุงจริง
จอดสายลุงหน่อย
แม่จะเป็นคนไผ่ lover เหมือนกันนะ ชอบมากเลยต้นไผ่เนี่ย
ชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ชอบไผ่
รู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีมาก ไผ่ทางด้านนี้จะคนละพันธุ์นะคะ อันนี้ด้านขวามือนะคะ ของดิฉันนะคะ
จะเป็นไผ่ใบใหญ่
ค่ะ เป็นไผ่ที่ใบใหญ่ลำต้นใหญ่นะคะ แล้วหน่อมันก็คงจะใหญ่ แล้วคิดว่าหน่อกินได้ทุกหน่อด้วยนะคะ ถ้ามันไม่เอามีหนอนเจาะนะคะ
แล้วข้างหน้าจะรวม
เนี่ยตอนนี้จะเจอแก่งอีกแล้วค่ะ เนี่ยแก่งที่เป็นหินนะคะ ซึ่งอันตรายนะคะสำหรับการล่องเรือพอสมควร แต่เราล่องแพอันตรายก็จะน้อยกว่านะคะ เปรียบเทียบกับทะเลไอ้แก่งๆพวกนี้ก็จะเหมือนพวกหินโสโครกเนาะที่อยู่ตรงกลางที่เรือจะไปชน
มีการเปรียบเทียบด้วย
เรา
จะไปเว้าเก่งซะตอนใด
ตอนนี้เราก็มาที่ผาหัวเป็ดนะคะผาเดียว
น้ำคือจะใส
คือลอยตามน้ำ
เนาะ
อ๋อ
มาแล้วก็
อ้าวตอนนี้มีเจอน้ำตกอีกแล้วค่ะน้ำตกที่ไหลลงมา
ไม้ไผ่มันเป็นดอกเหรอพ่อ
โอ้ยใสจังเลย
อย่างใสสะอาดน่าจะเย็นมากเลยนะคะตรงนี้
สา
ยังขุ่นอยู่ใช่ไหมยังเป็นฟอง
นะคะ
เทน้ำก็รู้
<laughs>
ถ้าใส่มัน
ตรงนี้
จะเขียว
ยังอยู่ในชื่อว่า ผาหัวเป็ด
ป้า
พยายามดูลูกมันอยู่ไม่เห็น
อยู่ นะคะ
อยากเห็นลูกอันนี้นะ
หน่วยก็
ยังอยู่ในแอเรียของผาหัวเป็ดอยู่นะคะ
ต้นนิ้วโป้นี่แหละ ก็ประมาณนิ้วโป้เนี่ยแต่มันจะเป็นเครือ
เหรอ
เนี่ย
ประมาณ
ซึ่งในความชุ่มชื้นนั้นก็จะมีน้ำตกมา
500 ลูกได้พวงใหญ่ๆ
เหรอแล้วมีคนมาตัดไหมลูก
ด้วยค่ะ
ไม่มีถ้ามีเขา
เนาะ
ใช่ครับ มัน ต้นจันทา
ตอนนี้ผาจันผานะคะจันผาก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะ
อ๋อมันมีต้นจันผา
นู่นพ่อคุณน่ะจัน
คะ
ต้น
ที่
ทา
จันผา
ข้างบน
ใช่ใช่มองไปก็เห็นแล้วนะคะต้น
ผาจันทานะคะ
สมพรที่เอิ้นจันผาเนาะมันขึ้นอยู่ผาเนาะ
จันผา ค่ะ
มันขึ้นอยู่ผา
ค่ะ
จันผาจันแดน
ต้นนี้เป็นต้นไม้ปลูกง่ายนะเอาไปทำเป็นไม้ประดับจัดสวน
รู้แล้วว่า รู้แล้วว่าเขาเรียกชื่อ จันผาเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ผามันก็เลยเป็นจันผา
เออ อืม
เราเพิ่งเก็ตเดี๋ยวนี้
แล้วเขาก็เอาไปปลูก
เออเพิ่งรู้แล้วเขาก็ไป
เองเนาะ
ที่พื้นราบ
ปลูก
ใช่
อ่า
แล้วไปจัดสวนให้สวยๆ อันนี้ก็เป็นผาที่สวยงามอีกผาหนึ่งนะคะ
โอ้นี่ไง
อืมกอไผ่ทั้งนั้นเลยเนาะ
มันจนบอกไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ
ขาวหัวกะโหลก
คือผาแต่ละผามัน
อะไรนะหัวกะโหลก
ใช่นั่นไงข้างหน้าตาเนี่ย
สวยมาก
เออน่
มองข้างหน้าตาหัวกะโหลกครับ
ผาหัวกะโหลก
เอาตั้งชื่อให้เองนะคะ
เออต้องมองมุมกว้างนะ
ไม่
ตั้งชื่อให้
ตรงนี้ตาเขาเนี่ย
ไม่น้องเขาบอกใช้
อ๋อน้องเขาบอก นึกว่ามีการจินตนาการแบบล้ำเลิศนะคะ
ป้าอันตรงงานที่ โอ้โหมาเป็นแถวแล้วเว้ย้
โอ
แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเราผ่อนลงเนาะ รอเพื่อน
รอเพื่อนรอเพื่อน
เรารอกัน
ตอนนี้เราเข้าโค้งขวาแล้ว
ของขวาแล้วเหรอ